Va?
น้องให้หรือเปล่า
Nej.
ฮะ
Nej.
น้องไม่ให้ แม่เออเถียงกันพี่น้อง <laughs>
ครับ ครับครับ
จะไปอีกแล้วเด้อพี่น้องบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนดอกลูกข่อย เอาก็ไอตัวนั้นยังอยู่นั่นเลย เอาตัวนั้นใส่ก่อนก็ได้นี่ลูก เสื้อนะ
เสื้อไหน นี่
เหมือนกันนะ เสื้ออยากจะ
Jaha. Ja, du menar den va?
เออ ใส่ตัวนั้นไปก่อน ทำไมไม่ใส่อ่ะ ยังไม่ใส่ละ
Nej. Så.
อากาศมันยังหนาวอยู่เราต้องใส่เสื้อแขนยาว ทำตัวให้อบอุ่นนะหย่องเอ้ย เดี๋ยวไม่สบายลูก เอง ก็ได้นอนยาวอยู่ เพราะว่ามาห้าทุ่มครึ่งประมาณห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืนน่ะ
อืม
เรามาอาบน้ำก่อนจะได้นอนก็หกทุ่ม ตื่นเก้าโมงเช้า กินข้าวแล้วก็ไปต่ออีกแก
ครับ
ไป
Jag ska bara ha lite på Jag ska bara in lite.
ครับนี่ ใช้น้ำหอมฟุ้งเลยผู้บ่าวเอ้ยผู้บ่าว
ครับ
คักนี่ จอดไว้ไหนอะรถอะ
Jag, jag kollar jag mycket.
เล็กเขาเติมเขาเติมน้ำมัน เอ่อยี่สิบลิตร เมื่อวาน แล้วเช้านี้พ่อไปเติมมาให้แล้วทำไมไม่รอพรุ่งนี้พรุ่งนี้น้ำมันมันพรุ่งนี้มันน้ำมันมันลดราคาวันอาทิตย์ ยี่สิบลิตรมันก็ขับไปกลับได้ตั้งหลายวัน Hvorfor ikke tanke i morgen? Han kan kjøre og gå tilbake i dag. I morgen er billig igjen i, eh, i en annen dag.
Ska förklara sen.
ไปฮะแด ไม่กินข้าวกับแม่วันนี้ โอเค ไป